ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ก็ มาเตรียม ต้นพันธุ์มัน จะปลูก สำหรับ แปลงที่เราขุดไปแล้วนะครับผม ก็ได้ไถได้เตรียมดินไว้แล้วครับผมวันนี้ก็จะมา ตัดต้นพันธุ์ จะเอาไปปลูก ครับ เตรียมตัด ก็ไปปลูก ก็เราก็ ขุดไปเรื่อยนะครับแล้วก็ปลูก ไปเรื่อยครับเพราะว่าช่วงนี้พฤศจิกา ก็ยังดินยังมีความชื้นอยู่ครับผม ก็จะเร่งปลูกให้ทันเพราะว่าไม่งั้น เหมือนปีที่แล้ว ก็เหมือนปีนี้ไม่ใช่ปีที่แล้วปีนี้ เราปลูกเมื่อตอน มีนา ช่วงมีนาปรากฏว่ามัน ไม่มีน้ำเราก็เลยต้องเสียเวลาทำน้ำหยด ให้กับมัน เพราะว่าน้ำในร่องที่มีอยู่ก็มีไม่ค่อยเยอะ ก็ทำน้ำหยดได้ประมาณ2 เดือนกว่าๆน้ำก็แห้งครับผม รอบนี้ก็เลยเนี่ยครับปลายฝนน้ำในร่องก็ยังมีเยอะอยู่ ฉะนั้น ก็จะเร่ง ปลูกให้ทัน ช่วงนี้ครับผมเพราะว่าดินยังมีความชื้นอยู่ เพราะว่ามันถ้าเสียบได้สัก15 วันขึ้นไปก็เริ่มแตก แล้วครับ อันเก่าๆที่เราทิ้งไว้เนี่ยตัดทิ้งไว้ยอดทิ้งไว้เนี่ยก็ยังแตกเนี่ย เห็นไหม นี่คือที่ตัด ทิ้งไว้ ครับ ไม่ได้ อะไรมันก็ยังแตกอยู่นะเนี่ย ครับนี่คือยอดที่เราตัดทิ้งก็ยังแตกอยู่ก็เลยว่า อันที่เสียบก่อน ก็ แตกใบแล้วครับผม เพราะว่าคือเราไม่ได้ปลูกพร้อมกันรวดเดียวเพราะว่าลูกค้า สั่งต้นพันธุ์มาเราก็ไปตัด ครับ ตัดแล้วก็ขุดไป ครับผมเพราะอันนี้คือเราจำหน่ายต้นพันธุ์ให้ลูกค้า ก็เลยไม่เป็นรอบนะรอบนี้ ก็คือลูกค้าออเดอร์มาเราก็ตัด พอตัดเสร็จก็ขุดครับผม ฉะนั้น ก็เลย ทำไปเรื่อยครับพูดง่ายๆคือทำไปเรื่อย <laughs> ขุดไปตัดไป ขายต้นพันธุ์ไปครับผม ก็นี่ก็ตัดแล้วก็ แช่น้ำยาเร่งรากไว้ ก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็จะไป เสียบครับผม เนี่ยก็ เนี่ยคือจริงๆเราก็ไม่ได้ มืออาชีพในเรื่องปลูกมันเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเพิ่งจะทำครั้งแรกและก็เป็นปีแรกด้วย ก็ปลูกตั้งแต่เดือน มีนา มาครับผมมีนา มาก็เนี่ยช่วงนี้ก็มีนามาถึงเดือนนี้ก็นั่นแหละ8 เดือนมันเรา8 เดือนครับผม ก็เลยคราวที่แล้วนี่ก็คือเราต้อง เสีย ค่าท่อ น้ำหยด ก็เลยว่าปีนี้จะเร่งให้ลดต้นทุน ก็คือจะเสียบช่วงเดือนเนี้ยพฤศจิกาเนี่ยมันยังมีความชื้นของดินอยู่ ลมหนาวก็เริ่มมานิดหน่อยแล้วครับ แต่ว่าก็ พอไถแล้วหน้าดินมันก็พอจะร่วนอยู่ครับผม ดิน ที่ปลูกที่นี่นะครับ เป็นดินเหนียวครับผม ฉะนั้น การ ทำให้ดินร่วนค่อนข้างจะยากกว่าทางภาคอีสานครับผม เพราะว่าดินทางภาคอีสานหรือว่าบางที่เนี่ยมันจะเป็นดินร่วนปนทราย แต่ของเรามันจะเป็นดินค่อนข้างดินเหนียวครับผม ก็เลยไม่ค่อย ร่วนเท่าไหร่ ครับผม ก็พอได้อยู่ก็ถือว่า พอยกล่องได้ แต่ถ้าช่วงมีความชื้นเยอะๆ อันนั้นทำไม่ได้เลย เพราะดินเวลาไถขึ้นมาปุ๊บมันจะเป็นก้อนก้อนก้อนใหญ่ๆครับ สลัดไม่ออก สลัดไม่ร่วนครับ ทำให้ มีปัญหาก็คือ ไม่ค่อยจะเป็นแนวเป็นร่องเท่าไหร่ครับผม ความลำบากของเราอยู่ตรงนี้เพราะว่าพื้นนา มันเป็นพื้นนาครับ ตรงนี้ไม่ใช่ไร่ มันเป็นพื้นนาครับผม เราปลูกมันในนา ครับ ก็เลย ก็คือเมื่อปีที่แล้วนะครับ ทางกรมชลประทานบอกว่านาปังห้ามทำ ก็เลยเป็นเหตุที่ให้เราได้มาทำมันกันครับผม กรมชลประทานประกาศว่า ขอความร่วมมือ และก็เตือน ว่าถ้าใครทำนาปังก็จะไม่ปล่อยน้ำให้ เราก็เลยหนีจากน้ำน้อยมาทำมัน ปรากฏว่าพอมาทำมันเสร็จแล้วก็ คือได้ผลผลิตดีครับผม เพราะว่าเรา พันธุ์เนี้ยพันธุ์เกษตรยักษ์เนี่ยเราสามารถขุดได้ตั้งแต่7 เดือน ครับผม เมื่อมันเรา7 เดือนเราก็ผลผลิตต่อไร่ก็ประมาณ 9 ตันกว่านะครับตอนนั้น 9 ตันกว่าต่อไร่ ทีนี้พอมาเดือนที่ 8 เนี่ย ตอนนี้มัน10 ตันกว่า ถึง สูงสุด ถึง 13 ตันครับผม ต่อไร่ ก็เลยว่าเราก็ไม่เคยทำมาก่อน ก็เลยถือว่าประสบผลสำเร็จระดับหนึ่งนะครับผม แต่ทีนี้ผมมองอย่างนี้นะครับ ไม่รู้ว่าท่านใดจะคิดเหมือนผมหรือเปล่า ผมคิดว่ามันสำปะหลังนะ ถ้าปลูกในที่เดิมซ้ำๆซ้ำๆอ่ะ ถ้าท่านไม่บำรุงดินหรือว่าอะไรดีๆ มันก็อาจจะ ผลผลิตลดลงลดลงลดลงทุกปี ทีเนี้ยนาตรงเนี้ยมันทำแต่นามาตลอด พออยู่ๆมาเปลี่ยนทำเป็นมันอ่ะ ผมว่ามันก็ เหมือนกับมีธาตุอาหารที่มันตกค้างจากการทำนาสะสมอยู่ ก็เลยทำให้มันของเราหัวใหญ่ ทั้งที่เราก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเยอะ ปุ๋ยเคมีนะไม่ได้ใส่นะครับ แปลงเนี้ย เราใช้ ผลิตภัณฑ์ของ ยี่ห้อหนึ่ง ฉีดพ่นครับผม ก็คือที่เราทำอย่างนี้เพราะว่าเราไปเอาต้นพันธุ์มาเขาแนะนำว่าใช้ผลิตภัณฑ์ตัวหน้าฉีด มันจะประหยัดกว่า แล้วก็ผลผลิตได้สูง เขาบอกว่าปุ๋ยเคมีนะถ้าใส่แล้ว พืชมันจะงามแป๊บเดียว แล้วก็ ผลผลิตจะไม่ค่อยเยอะ ก็เลยลองทำตามก็ดูครับ ปรากฏว่าก็ประสบผลสำเร็จอยู่ระดับหนึ่งครับผม แล้วก็ที่เรารู้สึก ภาคภูมิใจนิดนึงก็คือเราได้จำหน่ายต้นพันธุ์ให้กับลูกค้า และเพื่อนเกษตรกรนะครับผม ที่ต้องการต้นพันธุ์ เพราะว่าต้นพันธุ์ของเรากลายเป็นต้นพันธุ์ที่ปลอดโรค โรคใบด่างไม่มีนะครับ ตอนแรกที่ไปลงทะเบียนขึ้นทะเบียนเกษตรกับเกษตรจังหวัด เกษตรจังหวัดก็ มาตรวจสอบให้เรา ปรากฏว่าไม่ได้มาครั้งเดียวนะ 3 ครั้งนะครับ ฉะนั้นเขาก็เว้นระยะเวลามาตรวจสอบให้เราก็เลยถือว่ามั่นใจและก็ท่านที่ซื้อต้นพันธุ์ไปก็ปลอดภัยจากโรคนะครับผม ครับ เราก็เลยกลายเป็น ผู้ที่จำหน่ายต้นพันธุ์ ให้กับเกษตรกร หลายๆท่านครับผม ก็ <coughs> บางท่านอยู่ไกลนะครับ ให้เราจัดส่งเราก็ยินดีจัดส่งให้นะครับ แต่ว่าต้นพันธุ์เราค่อนข้างใหญ่แล้วก็ สมบูรณ์นะครับ บางทีน้ำหนักมันอาจจะเยอะนะครับ ครับผม ก็เลยบอกว่า ถ้าท่านมีรถหรือตีรถ ถ้าท่านปลูกจำนวนหลายไร่นะครับผม ก็ตีรถมาเอาจะคุ้มกว่าครับผม ครับ แต่ถ้าจะให้เราจัดส่งก็ยินดีครับ แต่ว่า ลูกค้าจะต้องรับภาระในเรื่องค่าขนส่งนิดนึงครับผม เพราะว่ามันหนัก พูดง่ายๆคือหนัก แล้วก็เขาจะคำนวณด้วยระยะทาง น้ำหนักแล้วก็คำนวณด้วยระยะทางครับผม ยังไงก็ผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ โทรมาสอบถามได้นะครับสำหรับต้นพันธุ์มัน ยังไงก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับผม ที่รับชม และก็ฝากแชร์ด้วยนะครับ ท่านที่ต้องการต้นพันธุ์ เพราะว่าบางทีค่อนข้างหายากอยู่ ก็ฝากแชร์ถึงเพื่อนเกษตรกรด้วยกันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ